กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นะครับเมื่อมีแฮชแท็ก Save ทับลานนะครับถูกแชร์สนั่นบนโลกโซเชียลกับกรณีดราม่าเฉือนที่ดินนะครับอุทยานแห่งชาติทับลานแนวเขตใหม่ที่ทำเนื้อที่ป่าหายไป สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่โดยมีการรณรงค์ให้ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะฮะและจะปิดการแสดงความคิดเห็นนะครับในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ซึ่งผ่านการแสดงความคิดเห็นมาเกือบ สิบ วันแล้วนะครับแต่เรื่องราวก็ยังคงเงียบอยู่จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับกระแสมีความรุนแรงขึ้นล่าสุดนะครับหนุ่มอรรถพรนะครับนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพข่าวนะครับที่มีข้อความว่าคนไทยคิดเห็นอย่างไรเฉือนป่าอุทยานทับลาน สองแสนหกหมื่น ไร่ คนไทยคิดอย่างไรเพิกถอนพื้นที่ป่าอุทยานทับลานซึ่งหนุ่มอรรถพรนะครับยังเขียนแคปชั่นอีกว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีของจุดๆๆนะครับที่มีอำนาจขาย นะฮะแล้วก็มีวงเล็บด้วยว่าเติมคำในช่องว่างเองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม